The size twenty. It's just so weird to me.
อยู่ตามฟาร์มก็มีสิ่งนี้ได้นะ ฝรั่งยิ้มนะ จะอะจะถ่ายผมไปทำไม สงสารพ่ออ่ะ ได้รับข่าวร้ายแต่เช้าเลย ก็มีบ่อยครั้งนะคะ ที่มีเหตุการณ์แบบนี้บางทีก็โดนงู สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกท่านค่ะ คลิปนี้ก็จะมาเล่าเรื่องราวในฟาร์มวัวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เลี้ยง การใช้ชีวิต หรือว่าสิ่งไหนเขาห้าม สิ่งไหนที่เขาไม่ให้ทำนะคะ แล้วก็บรรยากาศต่างๆในฟาร์มวัวของเราเนี่ยละค่ะ ทางน้ำไหล วัวเดินนะคะ เป็นแฉกๆอย่างนี้เลย แต่อันนี้คนเดินค่ะ เดินไม่เป็นที่เป็นทางนะคะ แต่วัวเนี่ยเขาเดินเป็นที่เป็นทางนะคะทุกคน เขาเดินแบบนี้เลย เนี่ยเป็นรอยเรื่อยของเขาเข้าไปนู่นเลยนะคะ หญ้าสวยมากเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะบ้าน ฟาร์มใกล้บ้านนะคะ นู่นเด็กๆกำลังกินหญ้ากันอยู่นู่นน่ะ ตัวไหนที่ดูสวยๆหน่อยก็จะได้เป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องซื้อแล้วนะคะ ทุกวันนี้ไม่ได้ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้ว ผลิตเองเลย โอ้ยมีเห็ดด้วย เห็ดอะไรเนาะ หลายปีที่แล้วเจอเห็ดกองเบ้อเร่อเลยนะคะ เป็นกองเลยอะ แต่ที่นี่เขาจะไม่อนุญาตให้เก็บเห็ดนะคะ คนที่จะเก็บเห็ดได้ต้องมีใบอนุญาตนะคะ ทุกคน ไม่ได้เก็บได้เหมือนบ้านเรานะ จะไปเก็บที่ไหนก็ไปอะค่ะ ที่เนี่ยเขาต้องมีใบอนุญาต Thank you เอ้า มาตีก้นเราอีก คนถ่ายคลิปอยู่ คือต้องมีใบอนุญาต แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นผู้ผลิตอะค่ะ เป็นธุรกิจตามห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ย ส่วนพวกเราเองเนี่ยจะมาเก็บเห็ดกินเองไม่ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบหญ้าก็เหอะ พ่อนี่ห้ามจังเลยนะ ขนาดจะเอาหญ้าฟันสิงโตมาต้ม แกยังไม่ยอมเลย ก็ไม่ได้มานั่งทำอะไรนะคะทุกคน นั่งเฉยๆกันอยู่อย่างนั้นนะคะ อันนี้ไกลมากเลยนะคะ เนี่ย ซูม หนุ่มหล่อนะคะ ฝนโปรยปลาย ไม่จำเป็นต้องอยู่ในบาร์หรอกค่ะ อยู่นอกป่าอยู่ตามฟาร์มก็มีสิ่งนี้ได้นะคะ ตรงหน้าเลย อันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะคะ แค่เล่าสู่กันฟังว่า ชีวิตประจำวันของฝรั่งเนี่ย เป็นบางคนนะคะ แฟนพี่อนัทเขาติดเบียร์ค่ะ คนอื่นเขาติดบุหรี่ ก็จะมีบางคนที่ไม่ติดทั้งเบียร์ทั้งบุหรี่แหละค่ะ <laughs> แต่แฟนพี่ธนัทเนี่ย อย่างอื่นเขาก็ดีนะ อ่า แต่เพียงแต่ว่าเขาดื่มหนักไปหน่อยเท่านั้นเองอะค่ะ ฮัลโหลเด็กๆ ทำรายการ โอ้ อากาศดีจังเลยวันนี้ วัวกินหญ้าค่ะ ดูวัวกินหญ้า The cow grazing that นะคะ
Headlines, the Treasurer Rita Saffioti says the government's been advised that the W A branch of the C F M U does They've definitely missed the mark.
ก่อไฟผิงแบบนี้
The Australian fashion label's social media accounts flooded with disappointed customers after its decision to drop size twenty.
เลยนะคะทุกคน
Why can't you just stick with size twenty? Why they couldn't have just kept the size twenty?
แม่
It's just so weird to me.
The new range, launched yesterday, offers sizes four to eighteen.
นี่แม่นะ คะ
The average Australian woman wears a size fourteen to
ก็คือกองฟืนค่ะ กองฟืนเตรียมไว้ที่จะก่อไฟผิงในบ้านนะคะ ผิงในบ้านนะคะ ตอนนี้แฟนก็กำลังจะมาเอารถเข็น <laughs> คนก็จะเอาฟืนใส่รถเข็นแบบนี้ ที่อยู่ในรถนี้นะคะ เราก็จะเตรียมในช่วงที่เป็นตอนกลางคืนนะคะ เนี่ย ไว้แบบนี้เลย ฟืนพวกนี้เราซื้อทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้เข็นเข้าบ้านค่ะ เตรียมฟืนก่อไฟในบ้านนะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวมากค่ะ ที่ประเทศ Australia ฝรั่งยิ้มนะ จะจะถ่ายผมไปทำไม ก็ถ่ายเล่นๆขำๆนะคะ ฝรั่งบอกว่าไม่มีใครก็ดูผมหรอก <laughs> เราก็เป็นไลฟ์สไตล์ใน Australia ค่ะทุกคน นี่ใส่อย่างนี้เลย ยังยังไม่หมดนะคะ
Oh, you're not taking pictures of the fire, are you? <laughs> Who's going to watch me put the pictures of the wood in the fire? Nobody's going to look at that.
Everybody Nah, in Thailand not have like this you know ประเทศไทยก็ก่อไฟผิงข้างนอกนะคะ แต่ Australia ก่อไฟผิงข้างใน เดี๋ยวก็แดงขึ้นมาค่ะทุกคน รถไปนู่นแล้วนะคะ มีคนมาแจ้งว่า วัวน้อยตายค่ะทุกคน มีคนเขาขับรถมามาบอกนะคะว่า วัวน้อยตาย อ่า ก็คือที่ตายเนี่ยอาจจะโดนหมากัดนะคะ เพราะมันมีร่องรอย เป็นหมาพวกหมาในหมาจิ้งจอกอะไรพวกนี้ค่ะ น่าจะเป็นวัวตัวเล็กอะค่ะ อืม เนี่ย พ่อเขาไปนู่นแล้วนะคะ เข้าไปฟาร์มข้างด้านในนู่นนะคะ อืม นู่นนะคะ อู้ ไปตายไกลมากเลยนะเนี่ย ตายในป่า ในป่าเลยนะคะ จริงๆอ่ะ เวลาหมามาเนี่ย เขามากันเป็นฝูงเลยนะคะ ทุกคนมารุมกัดนะคะ สงสารพ่ออ่ะ ได้รับข่าวร้ายแต่เช้าเลยโห ลุ้นจังกลัวหล่นนะคะทุกคน อันนี้ลง YouTube ได้ไหมเนี่ย สงสารพ่อจัง นี่น่าจะเป็นวัวพ่อพันธุ์ เอ่อ วัวแม่พันธุ์นะคะ ชาโลเล่ ยังไม่รู้สาเหตุนะคะว่าตายเพราะอะไร แต่ว่าโดยปกติแล้ววัวน้อย วัวน้อยเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ตายนี่ก็คือโดนหมากัดนะคะ ก็มีบ่อยครั้งนะคะ ที่มีเหตุการณ์แบบนี้บางทีก็โดนงูกัดตาย อ่า อันนี้ไม่รู้ว่าเขาตายเรื่องอะไรนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง ไม่แน่ใจนะคะว่าลง YouTube ได้หรือเปล่า อาจจะติดเหลืองก็ได้นะคะ อืม แฟนบอกว่าน่าจะเป็นหมาป่า
Where'd you take it?
เทค
The vet?
Yeah ฟาร์มนู้นนะคะ เราไม่ค่อยได้เข้าไป มันก็เลยไม่ได้ไปดูไปเห็นนะคะ นู่นน่ะมันเป็นป่าลึกค่ะทุกคน พ่อเคยพาเข้าไปอยู่ ทั้งหมาจิ้งจอก ทั้งจิงโจ้ โอ้ย เต็มไปหมดเลย ทั้งงูทั้งอะไรนะคะ ก็ไม่ค่อยมีใครเข้าไป แต่วัวเขาก็อยู่ตามภาษานะ ในป่าบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ ไปดูซิพ่อจะมาเล่าให้ฟังว่าไงบางทีไม่พูดเลยนะคะ จะจะเงียบ